สวัสดีครับ ผมพายเว็บพันครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ Dragon Nest Server Return นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ผมมาเล่นนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการขาย ไอ ดี ของ Server C ไปแล้วนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็เป็น patch ห้าสิบ นะครับ ระบบทุกอย่างก็คือเอามาจาก patch ห้าสิบ ทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งระบบการทำของ ระบบฉายา ระบบซีล แล้วก็ระบบของ cast นะครับ แล้วก็เรื่องของการเวลครับ การเวลคือเวลยากมากครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงห้าสิบเนี่ย ผมใช้เวลาไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเวลเนี่ยแนะนำว่าให้ทำ quest หลักมาเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะไปสแปมดันก็ได้นะครับ โดยใช้ระบบสิทธิ์อาจารย์นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่เลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะมาเล่นนะครับ และยังไม่มีกิลนะครับ แนะนำครับกิล What นะครับ สามารถจอยกันมาได้นะครับ โดยค้นหาใน guild list นะครับ แล้วก็สามารถออกกิลเก่าได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ cooldown ครับ ออกกิลเสร็จแล้วก็สามารถค้นหากิลแล้วก็จอยกิลมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะจอย Discord ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ เป็น Discord ที่รวมคนเล่น รวมคนไทยเล่น Dragon Nest Serve Return นะครับ ซึ่งก็ประชากรหลักๆของเซิร์ฟนี้ก็เป็นชาวอินโดซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็พิมพ์มาผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ รู้คำเดียวก็คือ Bang ครับ Bang คือพี่ชายพี่ชายนะครับ รู้จักแค่คำเดียวคำนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับเขาถ้าบอกเราบอกว่าภาษาอังกฤษเขาก็เออพิมพ์พิมพ์บอกเราได้นะครับ เราสามารถคุยกันรู้เรื่องนะ ถ้าเกิดว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ส่วนของเนี่ยของก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่คือผมก็เล่นมาได้มาสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ นี่ก็คือของนะครับ ของพวกนี้ก็ได้จากการฟาร์ม หรือว่าจะไปซื้อในตลาดก็ได้นะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ยก็มีคนขายเยอะนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้คนเล่นเยอะนะครับ คือวันนี้ผมแค่กลับไปเปลี่ยนตัวละครนะครับ ต้องรอคิวเข้าเซิร์ฟนะครับ รอคิวเข้าเซิร์ฟเป็นร้อยคนนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตลาดกลางหรือว่า เอ เอช นะ Trading House นี่ครับ Trading House อันนี้ก็เป็นของที่ขายนะครับ นี่ครับ แล้วก็ราคาของไม่เวอร์นะครับ เพราะว่าเงิน G ฟาร์มหายากนะครับ แล้วก็แอดมินไม่เอาพวกของที่เติมเวอร์มาขายนะครับ นี่ฮะของก็มีคนขายเยอะนะครับนี่ พวกประดับอะไรนี้ฮะ ของก็ไม่ต้องทำเยอะนะครับ ทำแค่ ชุดอาวุธหลักรอง แล้วก็ประดับนะครับ แล้วก็มีส่วนของซิลแค่นั้นครับ เนี่ย ซิลพวกซิล skill หรือว่าซิลเพิ่ม status ครับเนี่ย ก็มาประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นของ cast นะ ของ cast ก็มีแค่ ปีก กับ แหวนนะครับ อะไรแค่นี้นะฮะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ระบบสปิริต ระบบอะไรไม่มีครับ
知道有没有你去
แล้วก็ยังมีในส่วนของ ระบบแต้ม เอ็น พี ซี นะครับ นี่ฮะ
身为冒险家，就得做好万全的准备。
นี่ฮะ ระบบแต้มเอ็น พี ซี ส่ง อของขวัญ เอ็น พี ซี แล้วก็ได้แต้มเอามาแลกของนะครับ
嘿嘿，你尽管考虑吧。
แล้วก็ในส่วนของอาวุธ ทุยในส่วนของของแคสนะครับ ก็จะมีในส่วนของขอบฟ้าแล้วก็ขอบส้มนะครับ ขอบส้มเนี่ยก็ได้จากกาชานะฮะ
看到我的丸子头，
เราต้องไปเปิดกาชาเพื่อเอามานะ
还不知道我就是人见人爱的春丽。
อันนี้ก็เป็นของ
不要浪费时间，快告诉我您想了解什么活动啦！看到我的丸子头，还不知道我就是人见人爱的春丽。
นิวบี้ที่เขาแจกนะครับ นี่ก็ Event Shop อันนี้ก็กล่องกาชานะครับ
不要浪费时间，快告诉我您想了解什么活动啦！
นี่ครับ costume limited นะครับ นี่ก็จะเป็นของส้มนะฮะ โดยจะต้องไปเปิดกล่องกาชามาก่อนนะครับ ถึงจะได้นะ ซึ่งก็กาชาก็โคตรเกลือครับ เกลือจริงๆแบบเกลือมากๆครับ ก็จะมีไม่กี่คนนะครับ ที่จะใส่ชุดนี่นี่ครับ มีชุดแคสส้มนะ ก็ status ก็ประมาณนี้ไม่เวอร์ฮะ ของมันไม่เวอร์ครับนี่ คนก็คนเล่นเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็การการฟาร์มนะครับ ก็วันหนึ่งก็ไม่ทำอะไรมากครับ ก็แค่ฟาร์มให้ เอฟ พี จี หมดดันนะครับ ส่วนมากก็จะสแปมดันกันครับ แล้วก็ทำรายวัน ห้าสิบ นะครับ ที่เมืองเลดโลตัส ทุย เมืองโลตัสมาร์ทนะครับ คือพอเล่นเซิร์ฟเวอร์ C มาก็คือจะเล่นโลตัสอย่างเดียว เพราะว่าเซิร์ฟ C คือโลตัสมาร์ทนี่คือแทบจะไม่ได้เข้าไปใช้งานเลย แล้วก็การฟาร์ม Nest เนี่ย ก็เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ปกติเมื่อก่อนนะครับ ก็คือ ดันธรรมดาสามารถลงได้ห้ารอบนะครับ เอาไม่ใช่สิ Nest ธรรมดาสามารถลงได้ห้ารอบนะครับ แล้วก็ Nest Hell สามารถลงได้สามรอบนะครับ ส่วนบัตรการลง Nest ธรรมดาก็ได้จาก Nest level ที่ต่ำกว่านะครับ เช่น บัตรแมนติเอ่อบัตรอโพทุยบัตรอาร์คบิชอปเนี่ยต้องไปลงแมนติธรรมดาถึงจะได้บัตรอาร์คบิชอปมานะครับ แล้วก็ลงบัตรอาร์คบิชอปธรรมดาถึงจะได้บัตรอาร์คบิชอปเฮลนะครับ แล้วก็ของมันไม่มีอะไรครับ อย่างที่บอกนะครับนี่ครับ เป็นของระบบการโค้ดนะครับ แล้วก็แหวน skill ครับ ของก็ไม่ต้องทำเยอะนะครับนี่ฮะ มันไม่มีอะไรมาก ระบบทาริสก็ไม่มีฮะ แล้วก็ มาดูของ cash นะครับ ของ cash ก็ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนมากก็จะเป็นของธรรมดานะ โดย rate G rate cash เนี่ยก็คือหนึ่งรูเปียเท่ากับ หนึ่ง cash ในเกมนะครับ ต่อถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าการแตกนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ลองเอา แปดหมื่นแปดพัน เนี่ย ไปหาไป ไปเทียบกับราคาบาทดูนะครับ ก็คือ แปดหมื่นแปดพัน รูเปียเท่ากับกี่บาทนะครับ ลองไปเทียบดูนะฮะ นี่ของใช้ทั่วไปนะครับเนี่ย รีคาร์ดก็แพงอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นของ cash นะครับ ซึ่งของ cash เนี่ยก็จะเป็นของ cash เก่านะครับเนี่ยครับ ราคาประมาณ แสนสามแสนห้านะครับ แล้วก็ ส่วนอาวุธเนี่ยก็ไม่มี skill นะครับ ไม่มี skill บวกหนึ่ง แล้วนี้ชุด cash limited นะครับ เนี่ยชุดน้ำชุดว่ายน้ำฮะ ชุดแต่งงาน อันนี้ก็ชุด limited ครับ อันนี้ก็เป็น สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ทรงผม อันนี้ก็บัตร วี ไอ พี ครับ บัตร วี ไอ พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่สามารถเลือกกล่องได้สองกล่อง แล้วก็บวก อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มใจฟ้าให้สองดวงนะฮะ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก monster นะฮะ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรนะครับ มีของคนเซิร์ฟเวอร์นี้ นี่ฮะ ใช่ไหมฮะ ไม่มีทาริสนะฮะ ซึ่งก็ทำการปิดระบบทาริสไปแล้วนะครับ ส่วนการเติมเนี่ย ก็สามารถเติมได้ผ่าน PayPal นะครับ แล้วก็เติมได้ผ่าน Cryptocurrency นะครับ โดยเขาจะรับเหรียญในส่วนของ ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่ง rate เนี่ยสามารถไปดูได้ในดิสของ Dragon Nest Server Return นะครับ แล้วก็ใครที่จะมาเล่นก็อย่างที่บอกครับ Guild What ยังรับเสมอนะครับ รับคนไทยนะครับ แล้วก็ ใครที่ไม่ต้องการเข้ากิลนะครับ แต่ว่าอยากมาพูดคุยก็สามารถจอยดิสที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างได้นะครับ